ภูวนาถวันดีครับ
อ้าวปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาชีวิตทำงานก็ติดติดขัดๆครับเรื่องการเงินเรื่อง
การงานการเงิน
ใช่ครับ
สุขภาพโอเคเปล่า
สุขภาพก็พอได้ครับสุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาการงานการเงิน
ครับผมส่วนมาก
รู้ตัวเลยว่ามีเด็กอยู่เปล่า
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ครับ พอดีผมเกิดคดีความเกิดขับรถไปชนเขาเฉี่ยวชนแล้วก็มีคนก็ทักมาว่ามีเด็กตามอยู่อะไรเงี้ย เคยพาไป
มีคนทักมาแล้วเราอะเคยเช็คกับผู้หญิงที่เราเคยเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ ไม่ไม่เคยครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
อ้าวท่านเทวดามีคนทัก การทักนั้นตรงมีจริงหรือเปล่า เลี้ยงกุมารหรือเปล่า
ผมไม่ได้เลี้ยงครับ แต่แฟนผมเลี้ยงอยู่
แฟนเลี้ยงกุมาร
ครับ
แฟนคนไหน เลี้ยงกุมารเปล่าลูก แล้วมีเรื่องเด็กด้วยเปล่า ไม่มีเด็กแต่มีกุมาร เอา และทำให้การงานการเงินติดขัด อยากจะขอให้มันผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ <coughs> จะทำยังไงดี
ท่านเอ๋ยข้าถามก่อนหนา กุมารนั้นหนากี่องค์กันเอ๋ย
เอามากี่องค์อะลูกสองเลยอ่า
อ้าวงานยุ่งละสิเลย งั้นถามเลยผู้ชายนี้ก่อนนะ ว่าเขามีเด็กหรือเปล่าคะ สมัยหนุ่มๆหนามีเล่เล่นมั่งไหม
เคย เคยเคยพาเขาไปครั้งนะครับ
เห็นไหมเล่าเห็นเด็กกันละท่าน
เคยพาด้วย
จึงถามกันนั่นแหละหนอ ตอบไม่ตรงประเด็นเลยพอ มีเด็กหนอก็บอกมีสิ
เขาพาไปใช่ไหมของตัวเองมีเปล่า
ใช่ครับ ซึ่งไม่ได้มีอะครับ
ไม่เห็นมี นึกไม่ออก เอาเป็นว่าพาไปนึกออก
ก็เห็นเด็กไงเล่าท่านเอ๋ย จึงถามเลยว่าเกี่ยวข้องไหมเล่าหนาเป็นเด็กหญิงเด็กชายกันเล่าค่ะ
อ่ะเกี่ยวเลย
ให้ตอบมาชัดๆหน่อยเอ๋ย
อันนี้ไม่รู้อะครับ ไม่รู้ว่าเด็กหญิงหรือเด็กชาย
ไม่รู้พาไปเฉยๆ
แล้วจะแก้จะไขหรือเปล่าเล่า หรือตัวเจ้าจะเก็บไว้เอ่ย
เพราะถ้าเท่ากับว่าพวกเราก็มีสามดวงวิญญาณนะ กุมารสองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพาไปหนึ่ง จะแก้ป่ะล่ะ
จะแก้ครับ แต่ขอเป็นหลังปีใหม่เอาให้ให้ตอนนี้ผมมีคดีความอยู่ให้ผมเสร็จคดีความแล้วผมก็จะมาแก้ให้
แล้ว อ่าอ่าคือคดีความประมาณเมื่อไหร่ลูก
แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ไม่
ตอนนี้ผมนัดตำรวจไว้อีกประมาณสองอาทิตย์ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้อาทิตย์กว่าๆครับ
อยู่ที่กว่าๆเอาเป็นว่าสงกรานต์ได้ไหม
สงกรานต์นะได้ แต่ผมบอกผมผมไปบนกับทางวัดทางทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ถ้าเกิดผมจบคดีความแล้วผมจะบนตัวบวชหนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษา
ใช่ครับ ก่อนที่ผมจะมาหาหลวงพ่อนะครับ
อ่าก็ถ้าเขาก็บวชอยู่แล้วคราวนี้แต่ว่าไปไปตกลงกับคนอื่นไว้ใช่ไหมเรื่องการบวช
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนละเคสกัน
ก็นั่นน่ะสิท่านเอ๋ย
คนละเคส คนละเคสกับทางนี้ แต่ตอนนี้
งานบุญบวชบุญบนก็คนหนา แต่งานเบรกนี้ค่ะนั่นแหละค่ะ มันรวมกันหนาไม่ได้นะส
อ่างั้นิ ถ้าอย่างนั้นน่ะสามคนเนี่ยจำนวนกี่วัน
สามคนนี่หรือท่านเอ๋ย สามสิบวันเลยนั่นแหละหนอนี่คือลดลงแล้วแหละคอ
หนึ่งเดือนน่ะ
ลดให้แล้วหนอ ลดแล้วแหละเอ๋ย
อ่าเด็กสามคนน่ะทั้งกุมารแล้วก็ทั้งพาไปเนี่ย
สามสิบหนึ่งเดือน
สามสิบวัน
แต่ขอเป็นหลังปีใหม่นะครับ
ได้เท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ได้ ได้ได้ คือว่าหลังปีใหม่คือขอให้ผมเสร็จคดีความตรงเนี้ย
หลังปีใหม่ ไม่เป็นไรพูดมาเลยว่าประมาณเดือนไหน
ก็มกราค่ะ
ใช่หลังน่าจะหลังปีใหม่ไปแล้วเพราะผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่รู้ว่าคดีความเนี่ยจะจบก่อนปีใหม่หรือเปล่า แต่ก็อยากให้
เอาเอาเป็นว่า
ใช่
เอางี้ไม่เกินกุมภาไม่เกินมีนาหรือเปล่า
ครับผม
ไม่เกินค่ะไม่เกินเขาบอกเดือนมกรา
อ่าเอาเป็นว่าไม่เกินมีนาแล้วกัน
ครับ
อยู่ในมีนาหลังสุด
แต่หลังหลังจากหนึ่งเดือนนี้แล้วก่อน
ก็ได้หลวงตา
เออ
อืมเกือบหวุดหวิดแล้วเนี่ย
เกือบ เกือบเกือบชวดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ยังดีหน่อยใช่ไหม
ค่ะหนูชื่อแจ่มจันทร์ค่ะ
อาจารย์จันเป็นอะไรเป็นเด็กแนะนำเหรอ
บอกได้เลยว่าพวกหนูนี่แหละพาเขารถไปชนน่ะ
เหรอเป็นเด็กแนะนำเหรอ เป็นเด็กกุมารหรือเด็กแนะนำ
ร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้
เนี่ยเธอนี่แหละแจ่มจันเนี่ยเป็นเด็กแนะนำหรือเปล่า เป็นเด็กที่เขาแนะนำไปหรือเปล่า
ได้
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
และหนูก็บอกเลยว่าที่รถชนก็เพราะพวกหนูนี่แหละ
เขาเนี่ยไงแล้วกุมารก็ร่วมด้วยช่วยกันอ่า
กุมารที่อยู่ครับ
ทำให้เขามีปัญหา ไอ้กุมารที่เลี้ยงมันเลี้ยงแล้วมันไปทำเขาอ่ะ เลี้ยงไม่ดี กุมารมันไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
แล้วหนูก็ชวนไปด้วยไง
อ๋อชวนมันไปด้วยมันหัวมันหัวอ่อน
ตา
อ่า
ถ้าไม่เชื่อเขาหนูก็โดนเขา
เลี้ยงไม่ดีด้วยใช่ไหมกุมาร
อ่ะ
ใช่ครับ
อดอดอยากหน่อย อ่า มันก็แค้นไปด้วยใช่ไหมอ่า
หนูชื่อแจ่มจันทร์ค่ะ
แจ่มจันทร์หัวหน้าทีม
ค่ะกุมารชื่อคมสัน
สามคนที่สามสิบวัน
กับสันติสุขและการพอดี
เอากินอาหารก่อนเลยอย่างอื่นอย่าไป
กินอาหารกินค่ะ
พูดไป เร็ว
ก๋วยเตี๋ยวกินเย็นตาโฟกิน กินส้มตำ
เย็นตาโฟส้มตำแล้วอะไรอีก
กินสปาเกตตี้ก็ได้หลวงตากินเบอร์เกอร์ก็ได้กินไก่ทอด
อ่าพูด
เค เอฟ ซี
อ่าพูดไป
กินเป็ดย่าง เอ็ม เค ก็ได้ค่ะ <laughs> กินปลาเผา
อ่าสามคนตามนี้ขนมนมเนยว่าไป
ขนมกินได้ค่ะที่ในเซเว่นน่ะเยอะแยะเลยมีหลายอย่างเลย
อ่าไปซื้อในเซเว่นตามนี้
ขนมหวานขนมกรอบขนมเนี่ยทองหยิบทองหยอดก็ได้ขนมชั้นก็ได้นะ
กินทุกอย่าง
ข้าวเหนียวถั่วดำก็ได้ค่ะ
อ่าตามนี้น้ำ
น้ำก็กินค่ะไปกินน้ำในเซเว่นทุกอย่างเลย
อ่ามีอะไรก็ไปซื้อให้เขากินไปใส่บาตรสามคนนี้ก่อน
เย็นๆน้ำปั่นก็ได้ค่ะ
นะ แล้วเสื้อผ้า หญิงกี่ชุดชายกี่ชุด
ยี่หนึ่งชุดชายสองชุด
แจ่มจันทร์แล้วก็ชายสองห้าขวบไปซื้อตามนี้ อ่าปล่อยสัตว์
ไปค่ะไปรวมกันค่ะ
อ่าเท่าไหร่
ปลาหมอสิบตัวก็ได้ปลาไหลสิบตัว เต่าสองตัวก็ได้ค่ะ
อ่า อ่าจบ สังฆทานหนึ่งชุด อันเนี้ยหลังปีใหม่ไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่เกินกุมภาพันธ์บวชให้เขาแล้วกัน
ครับ
ตามนี้นะ
ครับ
สามสิบวัน
บวชคนเดียวหรือสองคน
ถ้าสองคนก็แบ่งคนละสิบห้าวัน
บวชบวช
สองคนก็หารกันไง
ไปเลย อาหารกันก็ได้มาคู่กัน
แต่ถ้า
คนละ
คนละสิบ
บวชสอง
สิบห้า
ห้าวัน
คน
วัน
เด็กแจ่มจันทร์หนึ่งคนแล้วก็คมสันหนึ่งคนและอีกคนชื่ออะไรคะ
สันติสุข
อ๋อสันติสุข
ทำเป็นลืม
มาที่นี่ใช่ไหมคะคนละสิบห้าวัน
ชื่อสันติสุข
สันติสุขเลขคนหนึ่ง
ก็คมฉันไง
ผมสันสันติสุขอ่า
มาที่นี่ใช่ไหมคะคนละสิบห้าวัน
ได้ค่ะมาที่นี่ก็ได้
อ้าว
คือเราพร้อมบวชปุ๊บเราก็มานี่เลย
ตามนี้
ใช่ก็นำของ
เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้แล้วใช่ไหม
เกือบแล้วหลวงตาเกือบ
แต่ตอนเนี้ยคือว่าพี่
เกือบ
แล้ว
สองคนเนี้ยใส่บาตรที่นี่
ชวดแล้วใช่ไหม
ใช่
เลย
ลุ้นเลยเหรอ
เทวดาจะไปแล้วหนูรีบวิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้ว
ช้าๆเลย
เกือบจะไม่ทันแล้วใช่ไหมอ่าอ่าโชคดีขอให้ได้ไปเกิดจะจัดการให้เขา
แจมจันคะ ค
ครับ
อยากรู้เรื่องคดี
เขาทำให้พวกเธอมี
ถ้าอยากให้
ความ
ปัญหา
สำเร็จต้องบวชให้พวกหนูไปก่อนแล้วจะสำเร็จ
นั่นเลย
ต้องบวชก่อนคดีความเหรอ
ใช่
แต่คดีความไม่มีเวลาแล้วไม่ทันดิ
ก็ไม่เป็นไร
ตกลงแล้วก็ตกลงไง
อ๋อ
ตกลงก็จะทำให้เขาเปล่าล่ะ
ตกลง
อ๋อก็จบก็แค่นั้นเอง
แต่
อ๋อก็ไม่เกี่ยวกับการที่จะไปไปไปเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วใช่ไหมเออ
จะเสียเงินเสียทองเยอะไหมอ่ะประมาณ
ทุกอย่างที่
ก็เสียอยู่แล้วขึ้นศาลอะไรจะไม่เสียมันเสียอยู่แล้วเงินนะนะ
ทุกอย่าง
ทำให้เสียน้อยๆได้ไหมอ่ะ
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผลงานพวกเธอ
เกี่ยวค่ะ
ตรง
ตรงค่ะ
อ่าตามนี้เลย
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ขึ้นศาลเสียตำรวจเสียเยอะไหม
เสียเยอะเขาเรียกเป็นแสนมั้ง
ช่วยได้ได้ไหมอ่ะ
อืม
ช่วยไม่ได้ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
แล้วทำไมจะมีแรงอ่ะ
ถ้างั้นเราเราก็ไม่ต้องเสียตำรวจเราขึ้นศาลเอา
อ่า คือช่วยให้เจ๊งอะได้ช่วยรวยได้ไหม
ใช่
ช่วยให้เสียน้อยๆได้
ไอ้พวกนี้ช่วย
ตา
ไหมอ่ะ
ให้เจ๊งอ่ะ
ใจพูดจังเลยช่วยให้เจ๊งได้แต่ช่วยไม่ดีไม่ได้
ช่วยให้เจ๊งนี่มืออาชีพเลยใช่ไหม
ได้อะ
ช่วยให้เสียน้อยๆไม่ได้หรอ
มาถึงปัด
ปั่นทันทีเลยได้
อย่างเดียว ไม่มีส่งเสริมปั้นปั้นไม่ได้มีแต่ปัด
ค่ะ
ก็ช่วยไปช่วยให้หน่อยจะ
ปั่น
อ่า
ได้มาบวชให้ไวๆจะได้มาบวชให้จะได้มาบวชให้กุมารไว
อืมช่วยให้เสียน้อยๆได้ไหมอ่ะ ช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
โธ่
ๆจะได้บวชแจ่มจันทร์ไวๆ
กรรมของใครของมันก็จับกรรมมั่งไปมั่งเถอะเนาะมีแต่ให้ผีช่วยผีไม่มีมีแรงเลย ถ้าผีช่วยได้ผีคงไปเกิดเองแล้วไม่ให้มาบวชให้หรอก
พวกผีพวกเนี้ยมีแต่สิ่งอัปมงคลเท่านั้นน่ะ
พูดจะเสียเลยอัปมงคล
<laughs> คือพูดง่ายจะหวังรวยไม่มีหวังเจ๊งอะได้
คำว่าอัปมงคลนี่มันไม่อยากได้ยินเลยอะหลวงตา
เอา ความรวยมันก็เป็นมงคลความสำเร็จความสุขมันเป็นมงคลวิญญาณพวกนี้ไปอยู่มีแต่ความจนมีแต่ปัญหามีแต่ความขัดแย้งมีสุขภาพแย่ก็เป็นอัปมงคลไง
ได้ ยอมรับ ได้ ได้แต่ถ้าพูดอีกทีถ้าพูดให้ดีก็คือว่าคนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได
เออ้แต่ว่าถ้าพูดชัดก็อัปมงคล
อัปมงคลอยู่เลยนะ
เพื่อจะได้จำไม่ได้เลยเข้าใจไหมว่าเราอย่าให้สิ่งอัปมงคลเราก็อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดี
ได้
อย่าไปยุ่งกับเด็ก
ได้
ใช่ไหมอย่าไปฆ่าเขาอย่าไป
ได้ถูกต้องค่ะ
อย่า เออนั่นแหละ
จำไหมอ่ะ
ตามนี้ถ้าเขาไม่ไปช่วยฝั่งตรงข้ามเธอก็อาจจะดีขึ้นอ่า เขาช่วยเธอดีขึ้นอ่ะไม่ได้หรอกเขาช่วยให้ เธอเนี่ย แย่ลงอ่ะ พูดง่าย ไม่มากกว่านี้ได้
เพราะอะไรรู้ไหมหลวงตา
เพราะอะไร
ถ้าเขาไม่เกิดปัญหาอย่างนี้เขาก็จะลืมเรื่องหนูไปเลยเขาก็จะไม่สนใจและไม่ใส่ใจในสิ่งที่เขาทำไว้
เขาไม่สนใจเลย ไม่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรผลไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นเออ
ใช่ นั่นแหละนี่คืออยากให้มนุษย์รู้สึกว่าสิ่งอัปมงคลมันมีในตัว
เออเราต้องหาทางใช่ไหมเพราะมันติดปัญหาอยู่ในใจใช่ไหม
ใช่หลวงตาถ้าให้มองดีๆนะ
ใครก็ได้มา
ถ้าเขามองด้วยใจที่เมตตานะ เออก็ดีเนาะ เราจะได้แก้กรรมในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป
เออเออเดี๋ยวก็ดีขึ้นน่ะมันก็ไม่ได้คือเราทำไอ้ดีวิเนี่ยนะมันได้ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรอกบุญนี้ที่เราได้เราได้มากมันไม่รู้เท่าไหร่เข้าใจยังไม่ใช่มันจะได้อะไรมากมายก็แค่ปลดเปลื้องไปเท่านั้นเองแล้วมันก็ไม่มีพันธะต่อกัน คือพวกวิญญาณเนี่ยคิดทีไรแค้นก็เล่นงานตามนี้
ครับ
เข้าใจป่ะเหมือนเราถูกใครเขาเผาบ้านตีหัว
ดีนะเนี่ยหนูไม่ขออะไรเยอะ ที่ดัดฟันก็อยากได้โบสีชมพูก็อยากเอา
เออ แล้ว อ่ะพอพอ
ชุดอาบน้ำก็อยากมี
ก็ให้ถูกหวยไป
เอออ่ะพอแล้ว
ดีๆ
เลยได้มี
พอแล้วพอแล้ว
เลยค่ะ
ตังค์ซื้อให้
พอแล้ว
ถ้าให้ถูกหวยนั่นน่ะหนูไปเกิดเองแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าให้ถูกหวยได้อ่ะ
เออ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มี
มนุษย์ก็มีแต่จะเอาจะเอา
แทงเองดีกว่าใช่ไหม
ใช่ หนูไปซื้อแทงเองแล้วหนูก็มีเงินแล้วหนูก็ไปเกิดเองเลย
เออ
ถ้าเกิดได้หนูไปเกิดแล้วหนูไม่อยู่เกาะแก่อย่างนี้หรอกก็ไม่อยากยุ่งกับมนุษย์
ไม่มาขอข้าวหรอกใช่ไหม
ใช่หลวงตา มนุษย์ก็มีแต่ขอขอแต่หวยไม่อยากจะทำมาหากินหรือไงเอาแต่หวย
เพราะว่าเขาปลูกฝังกันมาว่ากุมารมันมีฤทธิ์
อืม
ทีนี้กุมารมันก็ถูก
นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย
มันก็ถูกปั้นให้มันเป็นพระเอกมันก็เลยไป
ก็เลยลำบากเลยทั้งคนทั้งผีอะไรอยู่กันทีเนี้ย
ก็นั่นเด็กกุมารมันอยู่ๆได้รับตำแหน่งว่าเป็นเด็ก
เดี๋ยวทำบุญให้นะ
ก็เรียกอะไรเป็นฝ่ายขายไปหาออเดอร์มาเรียนก็ไม่ได้เรียนมาจะไปหาออเดอร์ได้ไง
ใช่จะไปได้ไงเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่เดินไปก็อายเขาอะหลวงตา
อ่าสาธุ
แก้ผ้าเดินไปยังร้อนยังหนาวยังหิวยังทรมานอยู่
อ่าเป็นว่าอย่าไปหวังให้มันขายของเลย
ใช่
มีแต่กินอย่างเดียว
บอกได้เลยนะบอกหลวงตาบอกไปเลยดังๆเลย
เออ
ถ้ามีกุมารและมีผีเด็กยังไงก็ไม่เจริญหรอก
เอออย่าหวังว่ามันจะมาช่วยเรียกลูกค้า
ใช่
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกจะหาหวยให้อ่ะ
เออ
อาจจะไม่เถียงนะอาจจะได้งวดสองงวดแต่ต่อไปมันไม่ใช่ตลอดปีตลอดชาติหรอก
อืม ไม่งั้นมันก็รวยของมันเองดีกว่า
เผลอๆไอ้ที่ได้ไม่ใช่กุมารหรอกมันแค่ดวงมันมาถึงคราวแค่นั้นเอง
อ่ะเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวทำบุญให้นะ
จะได้เข้าใจ ใช้ให้ถูกประเภท
ค่ะ
ดีที่สุดก็
ไหนๆก็พูดดีแล้วขอแอปเปิ้ลสักลูกได้ไหมคะ
เออเหรอ
ค่ะ
ฮะมันมีแต่ขอมันไม่ อ่าจบหนึ่งแอปเปิลไปได้
ลูกใหญ่ๆนะหลวงตาไม่ใช่ลูกเล็กๆนะลูกใหญ่ๆ
เออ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 
เดี๋ยว
แอปเปิ้ล
เออเออ
ทำบุญให้นะช่วยด้วย
ฟูจินะกรอบๆนะ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วลูกใหญ่ให้เลย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ
ช่วยด้วยนะเดี๋ยวทำบุญให้
รู้เห็นแววว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า
อย่าไปหลอกให้เขาดีใจหลวงตา
ไม่แต่ว่าก็ไม่เลวร้ายกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ไม่แย่ลงนะ
อ่าตามนี้
ใช่
เดี๋ยวทำบุญให้นะ
ก็มีทางออกก็มีคนคอยช่วยอยู่พูดให้ดีกว่าจะพูดเยอะไปเดี๋ยวกูดูหนูเอา
เออเออ สาธุอ่าไปได้อย่าไปเค้นกับมันมากเดี๋ยวมันต้องโกหกอีก
ไม่โกหกก็บาปแต่ไม่อยากพูด
เออใช่ตามนี้